ก็เป็นรายการทีมชาติอีกรายการหนึ่งเนาะที่เราก็มีโปรแกรมไปอุ่นเครื่องกับทั้งรัสเซียแล้วก็เวียดนามอะไรเงี้ยก็ดีใจครับก็อันดับแรกเลยที่มีชื่อติดทีมชาติในรอบนี้ครับผมตอนนี้ก็ 100% แล้วครับไม่มีปัญหาอะไรก็พร้อม สำหรับทุกๆเกมหลังจากนี้ครับผม แล้วก็บรรยากาศทีมก็เป็นบรรยากาศที่เราก็เพิ่งชนะมาด้วยอะไรเงี้ยช่วงต้นเดือนอาจจะไม่ค่อยดีแต่ว่าช่วงหลังๆปลายๆนี้ก็อยู่ในช่วงที่โอเคพวกเราก็ พร้อมสำหรับแมตช์ต่อๆไปครับก็อยากจะช่วยให้ทีมชนะเป็นอันดับแรกก่อนครับเพราะว่าตอนนี้ แต้มสำคัญที่สุดสำหรับการอยู่รอดของทีมของเราก็ถ้ามีโอกาสได้ลงสนามก็พยายามจะ ช่วยทีมให้คว้า3แต้มให้ได้ครับฝากแฟนบอลชาวไทยทุกท่านนะครับเป็นกำลังใจให้ ทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรด้วยครับพวกเราต้องการกำลังใจมากๆครับช่วงนี้ด้วยสถานการณ์ที่พวกเราก็ กำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ทุกๆแต้มหลังจากนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้และก็เชียร์พวกเราเยอะๆด้วยครับ